โปรเจกต์ แปด Room Welfare Project ทีม หนึ่ง และทีม สิบสี่ หนึ่ง กิจกรรมสวัสดิการการยืมแบตเตอรี่สำรอง ความเป็นมาของสวัสดิการ เนื่องจากปัจจุบันมีการเรียนรู้ในโทรศัพท์ เพื่อสืบค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนของแต่ละวิชา จึงทำให้แบตเตอรี่ของโทรศัพท์ต่ำลงจากการใช้งานบ่อย เป้าหมายของสวัสดิการ หนึ่ง เพื่อเป็นการรองรับในกรณีฉุกเฉินของผู้ที่ต้องการใช้โทรศัพท์ในการทำงานระหว่างวัน สอง เพื่อความต่อเนื่องในการใช้งานผ่านโทรศัพท์ ขอบเขตของสวัสดิการ ด้านระยะเวลา ให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านงบประมาณไม่มีนะคะ ด้านจำนวนผู้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม นักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ระดับชั้นปีที่ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน การออกแบบแผนการจัดสวัสดิการ หนึ่ง แจ้งยืมแบตเตอรี่สำรองที่ทีมสวัสดิการ สอง มีระยะเวลาในการใช้งาน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อครั้ง สาม เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องนำมาคืนที่ทีมสวัสดิการ
ผลการดำเนินงานและระดับความพึงพอใจของผู้ใช้สวัสดิการ ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของผู้ใช้สวัสดิการโดยรวมอยู่ที่ สี่จุดหกสอง อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสวัสดิการ หนึ่ง ควรเพิ่มจำนวนแบตเตอรี่สำรองให้มากขึ้น สอง ควรจำกัดระยะเวลาในการใช้งานในแต่ละครั้ง สาม ควรมีลำดับการยืมคืนอย่างชัดเจน และนี่นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมสวัสดิการการยืมแบตเตอรี่สำรองค่ะ
ส่วนที่ สอง กิจกรรมตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องเรียนหลังเลิกเรียน ความเป็นมาของสวัสดิการ เนื่องจากเพื่อนๆ มีการปรับเปลี่ยนโต๊ะในห้องเรียนค่อนข้างบ่อย บางคนทิ้งขยะไว้หรือลืมสิ่งของที่มีค่า จึงทำให้ห้องรกและสกปรกเป็นภาระของคนที่มาเรียนต่อ เป้าหมายสวัสดิการ หนึ่ง เพื่อให้ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยลดภาระให้กับแม่บ้านและคนที่มาเรียนต่อ สอง เพื่อฝึกความรับผิดชอบของตนเอง ขอบเขตของสวัสดิการ ด้านระยะเวลา เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ กันยา ถึง สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านงบประมาณ ไม่ใช้งบประมาณ ด้านผู้เข้าร่วมกิจกรรม นักศึกษาวิชาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ระดับชั้นปีที่ สี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน การออกแบบแผนการจัดสวัสดิการ หนึ่ง ตรวจสอบห้องเรียนหลังเลิกเรียนทุกครั้ง สอง จัดทำป้ายขอความร่วมมือช่วยกันรักษาความสะอาด ผลการดำเนินงานและความพึงพอใจของผู้ใช้สวัสดิการ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม ระดับความพึงพอใจคือมากที่สุด ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสวัสดิการ หนึ่ง ควรเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความสะอาดให้มากกว่านี้ สอง ควรมีถังขยะประจำห้องเรียน สาม ควรมีอุปกรณ์ทำความสะอาดประจำห้อง
และนี่นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องเรียนหลังเลิกเรียนค่ะ